เทรนด์ใหม่ เทรนด์ฮิต ตามติดเรื่องราวชีวิตวัยรุ่นในรายการทีนอัปเดต
ข่าวที่2ของทีนอัปเดตวันนี้ครับเราจะไปดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับเร่งขับเคลื่อนแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เน้นบำบัดดูแล ให้สามารถกลับคืนสู่ครอบครัวมีอาชีพที่สมเกียรติวันที่ 4 มีนาคม 2567 ครับนางสาวเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าพลตำรวจเอกทวีสอดส่องครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เดินหน้าแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้อย่างต่อเนื่องตามนโยบายรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีซึ่งการแก้ไขปัญหายาเสพติด ในขณะนี้ครับนอกจากการจับกุมก็คือการบำบัดและดูแลเพื่อสนับสนุนให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนรวมถึงจำเป็นต้องมีการจัดหางานฝึกทักษะวิชาชีพให้แก่ผู้ที่ผ่านการบำบัด ยาเสพติด โดยเน้นเข้าถึงชุมชนหมู่บ้านดูแลกลุ่มเสี่ยงยาเสพติดโดยใช้ความเข้าใจในสภาพพื้นที่สังคมพหุวัฒนธรรมปัญหายาเสพติดยังเป็นปัญหาใหญ่ทั้งพื้นที่ภาคใต้และภาคอีสานนะครับวันนี้มีนักโทษกว่า90%ก็คือคดียาเสพติดรัฐบาลจึงได้ดำเนินการดูแลและศึกษาเรื่อง ผู้เสพให้กลายเป็นผู้ป่วยให้สามารถกลับคืนสู่ครอบครัวและมีอาชีพที่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีและสิ่งสำคัญ ก็คือพลตำรวจเอกทวีได้กำชับตลอดว่าอยากให้เจ้าหน้าที่มาหาแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันด้วยความเคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่และมีความกรุณาปราณีต่อประชาชนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนถือเป็นหน้าที่ยาเสพติดไม่ทำให้เกิดความสุขในครอบครัวเพราะฉะนั้นการบำบัดฟื้นฟูให้ ชุมชนเข้มแข็งและแก้ไขปัญหายาเสพติดก็คือการมอบความสุขให้ครอบครัวและประชาชน ทั้งนี้นะครับรัฐบาลเชื่อว่าปัญหายาเสพติดหากเศรษฐกิจของประเทศเติบโตดีขึ้นตัวเลขของผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็จะลดน้อยลงเพราะเมื่อการทำงานไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตประจำวันประชาชนหันไปประกอบอาชีพทุจริต และการพึ่งยาเสพติดเพื่อให้จิตใจสบายขึ้นซึ่งปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาที่สะสมมาอย่างยาวนานฝังรากลึกในสังคมไทยรัฐบาลจะพยายามตั้งใจและดำเนินการให้ดียิ่งขึ้นครับคุณผู้ฟัง